LG ตัวใหม่นี้นะครับ ก็ทดสอบโดยตอนนี้จะติดกล่องหยอดเหรียญ BYC นะครับ ที่ว่าบังคับซัก 36 นาที แต่ตอนนี้เราจะ test แบบหนักๆเลยนะครับ โดยใช้ผ้านวม 6 ฟุตนะครับ 2 ผืนเลยนะครับ ใส่ไปนะครับ ใส่ไปแล้วในนี้2ผืนนะครับ เอาแบบกรณีที่แย่ที่สุดที่เครื่องนี้จะเจอนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่าผลที่ได้จะเป็นอย่างไรนะครับผม 36 นาทีกับผ้านวม 6 ฟุต 2 ผืนนะครับ 2 ผืนเลยนะครับผม น้ำลงแล้วนะครับ โอเค เวลาก็จะโชว์ 35 นะฮะ แต่เวลาหน้าจอก็ไม่มีผล แต่เพราะกล่องหยอดเหรียญมันควบคุมอยู่นะครับผม ปรากฏว่าผ้านวม 6 ฟุต 2 ผืนนะครับ โชว์ UE นะครับผม ไม่สำเร็จนะ อย่าทำแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ หมายถึงว่าห้ามทำซักโดยการใส่ผ้านวม 6 ฟุต 2 ผืนนะครับผม เดี๋ยวจะลองเอาออก 1 ผืนนะครับ ให้เหลือ 1 ผืนดูซิว่าจะปั่นสำเร็จไหมตอนนี้ก็เหลือ 1 ผืนนะครับ เอาออกไปแล้ว 1 ผืนนะครับ ก็คือผืนนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า 1 ผืน 6 ฟุตไหวไหม15 โลตัวนี้ ซักผ้านวม 6 ฟุต 1 ผืนสบายๆนะครับผม ปั่นนิ่งๆเลย ใครจะเปิดร้านสะดวกซักใช้ตัวนี้เลยนะครับ รับไหวแน่นอน ผ้านวม 6 ฟุต 1 ผืนนะ ห้ามใส่ 2 ผืน 2 ผืนแล้ว UE เลยเมื่อกี้นี่ซักที่คอตตอนนะครับผม เติมน้ำที่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็คือน่าจะเป็นการเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมจากเครื่องโรงงานเขาเลยนะครับผม แล้วต่อไปก็คงจะเป็นน้ำแฟบนะฮะ ใช่ครับ อันนี้คือวิธีการคือสั่งเปิดเครื่องสั่งสตาร์ทนะครับ ก็จะทำให้ดูนะครับว่าบอร์ดหยอดเหรียญมันจะสั่งซักผ้า36 นาทีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟบนบอร์ดหยอดเหรียญแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วย ถ้าผมนึกออกว่าจะอธิบายยังไงนะครับ คือทดสอบหยอดเงินนะฮะ สั่งอุณหภูมิไปที่0ก่อน แล้วก็สั่งซักไปที่ Intensive สั่งล้างไปที่1แล้วก็สตาร์ท แล้วก็จะปล่อยเครื่องซักไป กี่นาทีก็ว่าไปนะต้องการให้ซักกี่นาทีก็ว่าไป ในที่นี้ผมจะตั้งไว้11นาทีนะครับซัก11นาที ไอ้ข้อนี้ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้งานนะฮะพี่ช่าง จะปล่อยให้ซักกี่นาทีก็ว่าไปนะครับ ตัวเลขที่โชว์นี้เป็นตัวเลขที่เครื่องเขาคำนวณได้นะครับ แต่ กองหยอดเหรียญของเราไม่สนนะครับเราจะปล่อยให้มันซักแค่11นาทีนะครับแล้วก็จะ สั่งไปล้างปั่นนะครับผม ก็ทนดูอีกนิดนึงนะครับเพื่อประโยชน์ ทนดูจนจบนะครับเพื่อประโยชน์ ในการเปิดร้านสะดวกซักของลูกค้าที่ใช้เวลาซักด้วยเครื่อง Home Use กำหนดเวลาได้36นาทีนะครับ ตอนนี้ก็สมมติว่าเครื่องซักผ้าก็กำลังทำงานอยู่นะครับผม ซักไปได้11นาทีแล้ว
พ่ออันนี้เล่นได้ไหม
11นาทีเสร็จแล้วเขาก็จะสั่งหยุดก่อน สั่งหยุดเสร็จแล้วก็จะไป นี่คือลบการซักออกให้เหลือแต่ล้างและปั่น นะครับแล้วก็จะปล่อย11บวก27เป็น36นะฮะ11บวก27เป็น36นะฮะเพราะว่าขั้นตอนการล้างและปั่นเนี่ยจะอยู่ที่21นาที27นาที เพราะฉะนั้นการซักก็ต้องเป็น11นาทีนะครับถึงจะได้36นาที นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเวลาที่อ้างอิงเอาไว้โชว์เพื่อโม้เฉยๆนะฮะ ผ้าเยอะผ้าใหญ่อะไรยังไงเครื่องก็จะยืดเยื้อนิดหน่อยนะครับแต่รุ่นนี้ประสิทธิภาพในการปั่นหมาดดีมากกว่า15กิโล รุ่นก่อนนะฮะรุ่นตัวหน้าแยกชิ้นนะฮะหน้าโค้งๆ ตัวนั้นจะ UE บ่อยมากเพราะถังซักได้ทราบข้อมูลว่าถังซักมันลึกไปนะฮะตัวนี้เขาเปลี่ยนมิติของถังซักให้ตื้นแต่ว่า รัศมีของถัง เพิ่มขึ้นนะกว้างแต่ตื้น ได้ข่าวมาแบบนี้นะครับ แต่การใช้งานจริงยังไงก็ ลอง ว่ากันนะครับเพราะเครื่องเพิ่งออกมาใหม่ เมษาปี 2568 นะครับณทำวิดีโอนี้ ขอบคุณทุกท่านครับผมกล่องหยอดเหรียญ BYC บังคับซักที่36นาทีครับผม